บัดนี้ท่านัศพรว่ามาแล้วหิมพันธ์ที่ใดตองพ่อยตะฟังเอือยมปอคไว้สิต้อยแจ้งตะแดงก่อว่ากันเออเหลือมแตง น้อยน้ำนอปุทธันมาเกิดในปัตตพีลูกปัญญาจริงแจงเหมือนกับทองคำกอนยินมสอนงามเย่งเย่งอยู่ในโลกนี้สบายบางแตงกว่าคน สาบสมบัติก็มาดวนจนอังปากังหลวงหอยเอ็ดหัวเมืนนองหลวงกระสงสารมาวายพส่กมูตน,นา้อมน้ำหวงผู้วนาจีวิราตเจ้าบิดาเอาตาอโอ ต่อมาพุทธเรียงเอาเจะเลือนไว้ส่วนใหญ่สิวกกวปูกความขอพนังเจ้ากับเป็นสาวถุกปะเทศนดาวดือสาวนังงามกุ้งจนใจลาสาแต่งเอาเป็นเยาสอน เดวบ่มีความกัดของข้องนครเท้นพอบ่มีความเนื้อถอนประการเท้เจ้าอย่างใดโตมาไหลูกหน่อยน้ำนอโบตีศาสตร์เป็นบ่มีบุญได้เกิดมามวพ่อ เวทสนอนนําเจ้าโพธิญาณลงมาเกิดเดิดด้วยบุญก้อยกระนําอยู่ว่าทรงแถมแล้วยังมีดูกสร้างหอเฮือนวิหาหอเขมาในหงเพื่อกนินงาแก่แหวเพื่อเลยสมพลสร้างโพธิญา แต่ปางก่อนสังงานินเกิดพร้อมประวุลสังตานพระองค์พระเวทได้เป็นองค์ทรงนางเนานาคอนสังองค์ทานหกดังแจกทานบ่มีข้าฮา ขึ้นสู่เตืองก็สร้างก็จอนออกกว่าทวกๆวันบ่ไดเว้นเว้นเศร้ากุวันต่อจากนั้นได้มีดูกสองคือคือคือโอ้โอคือกันอาสาดีลูกพระอง์โก ลูกของโพธิัาณเจ้าเนานคอนบ่อนทิงสมบัติมีมาต้นคนได้ย่องว่าทัวแดนย้อนก่าถึงเมืองกะริงเวนแขนอดอยากปุมผาตั้งไงนาส่วนขวาเป็นเด็กกะคอนแหลง ทางลำทางบกแหงปูป่าก็เคลื่อนขาดคนบวตกญาติให้กินดินแดงก็ให้ปงตัวกลุ่เก่งมาขอสร้างสนอนวลพญะาเวทพระบอกจากเกตคุ้มสนามกวงกระดวงเดือ พอาแต่มาอ่เดยวกลุมกาบสุริก่อนเวียดจันองรงงินกระเลาทานยังจ้างให้แก่ปามนาเทาให้แก่ผ้านาเทาเมืองกระดิ่งกุสุยางเมืองกระดิ่งในก่อจางนาวายสวน ตัวกวนเข้าสิไรมวนกอกอดประกาศถาสาวพระราพิจัยลังสิตีอกมวยขอจึงนาเมาเรื่องไปทุนหลวงปญาพ่อกุงสุนงเต๋บกิดป่อตึกต้องตวนเบื้องกรวาน เออพวกเศร้าเมืองตั้งข่ไปอยู่แย่กุงสนใจพระองค์เลยผิดใจจึงใน้นีนครกว่างบอกว่าคนควังบ้านบอกเป็นการเดียงไว้ยอยูปูกขมีจากบ้านก็ได้เว้าต่อมาทีม ต่อจากนี้พี่สิจากนั่งนี้เดินนั่งเดนือเป็นไว้เย้าสิพีเขียนนังสั่งนาองค์พระลาซาไตยกุงสนใจใจม่อพ่อบอกกิดทีตวันในขับอายจากนครเจ้าอย่าเฝ้าเหิบหอนในค่อยเบิ่งบวตาอากาทั้ง สองจงถนอมต้อมไว้นั่งมาที่เสยียใจทั้งเหล่าโยมมาไน้าเดือดใจอ,อกจิตแตกแยกบังหน้าเผาผูกผัวแก้วก็ทําให้นั่นกกนงนี้อยู่บ่ไดไรกันในภาคภาา่อยผัว บ่มีคนในป่านหลอกพอวผัวเลาคนนี้กันในนางมาที่ห้างงาม้มผัวเทียรจางฝากจอกผัวอยู่บ่อใดปนานั่งดาสวนสิตตายเบ็นสิทุูกอยากให้กะตามสร้างหลอดติตตานอกพี่เอ้ย้ยมก็ไปในไปสิคอยอุประธรรมเดียง บ่อยเคืองเมื่อไอเนี่ยวใดอยู่ในป่าพร้อมไปด้วยบุตรตาสิกอยอวดนอคอยเอื่อนตามส่วนดอกคนทางบ่อยยอมเปลี่ยนไม่ห่างให้เก่าอมนินทาหลอกพี่เอ้ยนอปลาคนเดียวสิอยู่เปลี่ยนเนื่อย แมงสุตายสาสมตามกรรมไม่มันสวงอิมพัพโนเกตวางสิเป็นฟองเพื่อนฝูงเข้าไปรงแรนทรงคงเกตวงกดมีแต่จะสังสิ่งกลางนี่งกัตาแม่ ส <So S 1> ิตามจามีเจ้าไปลงโลกคงตีสิไปตามภาษาเมีแยนสิทุกอยากง่ายก็ตามตอนน้องบอนแองนั่นล่ะนะพับพี่เอ้โออ้้อ้ออเออพอสันั อยกัดจิงไล่วออดไว้กันไปมานักมาเทียทต้นตูกเวทนาน้ำายเสนเสียยาลเต็นสีไก่คางสามีกูโพธิลาตนั่งนี่นี่กระบอไรใจน้องนอกวังลาย นี่แหละแม่ยม่้ยกันนี่ได้เสื่อว่ากันนี่มาพ่านจัดกันมาพอดีได้ดวงพ่อมอาไว้ต่อไปนี่ทั้งอาจารย์คนสินได้ที่ศนาหลอกตกแต่งพนอาจารย์สิว่ามันแจ้งแจ้งกันในแหละทศสนา ป่นจีสวมมดว่ากันให้เมพุดะสียมือพิปัญจิจัดกันทำสู่ันดอกเตียมพร้อมค่อยฟังเอากันนาท่านักกันดอกกันแกงดอกยมือแบ่งกันไว้จังทีปวันก่อยสีวายวงลลนาสาธา